กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัตน์ วรศสิรินเสรีรวมไทยนะครับ ขออนุญาตท่านประธาน ได้อภิปรายแสดงความเห็น พระราชกำหนดให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของ เชื้อ โควิด สิบเก้า ฉบับนี้ ต่อท่านประธานและต่อท่านสมาชิกในที่ประชุมนะครับ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยท่านได้ออกมาตรการนี้ ผมก็จะว่าอยู่บนสมมติฐานจากการแบ่งกลุ่ม ลูกหนี้ออกเป็นสี่กลุ่ม สี่สี เขียวเหลืองส้มและแดง สีเขียวท่านหมายถึงลูกค้าชั้นดี ที่ไม่ได้รับผลกระทบ จากวิกฤตการณ์โควิดที่ผ่านมาในครั้งนี้ เรียกได้ว่ากลุ่มนี้ยัง ทั้งรวย และทั้งเฮง ก็อย่างเช่น กลุ่มเจ้าสัวต่างๆเป็นต้น กลุ่มผู้ประกอบการ ที่ทำธุรกิจ เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับโครงการคนละครึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ถือได้ว่าโชคดีครับชาวบ้าน ยังต้องไปซื้อของทุกวัน เพราะไม่อยากให้เสียสิทธิ์คนละครึ่ง จะไม่ซื้อก็เสียดาย เพราะจ่ายแค่ครึ่งเดียวนะครับเมื่อวานก็เพิ่งไปซื้ออันนั้นมา วันนี้ก็ซื้ออันนี้ซะหน่อย อ่าช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจเจ้าสัว กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน นะครับ ก็รวยกันไม่กี่คนจนกันทั้งหมู่บ้านใช้เงินกันเยอะๆนะครับ ต่อไปก็กลุ่มสีเหลือง ก็หมายถึง ลูกค้าที่มีปัญหา ช่วงนี้ได้รับผลกระทบรายได้อาจจะไม่มี แต่หลักทรัพย์ค้ำประกัน นะครับก็ยังสูงกว่าภาระหนี้อยู่ ก็อย่างเช่นธุรกิจโรงแรม นะครับ ธุรกิจส่งออกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กลุ่มนี้เดิมทีก่อนที่โควิดจะระบาดเรียกได้ว่าเป็นลูกค้าที่ดี ธุรกิจดี รายได้ดี ชำระทั้งเงินต้นดอกเบี้ยไม่มีปัญหาแล้วครับรายได้ดีครับแต่พอเกิดโควิดขึ้นมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วมา จึงเกิดปัญหาการขาดสภาพคล่อง เกิดปัญหาการชำระหนี้ นะครับอาจจะไม่ได้จ่ายต้นจ่ายดอก มา ก็ครึ่งปีครึ่งละเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่หลักทรัพย์ค้ำประกันก็ยังสูงกว่าภาระหนี้และมีแนวโน้มว่าธุรกิจยังจะกลับมาได้ กลับมาเดินเป็นปกติได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มสีเหลืองที่เป็นเป้าหมายในการเข้าสู่โครงการนะครับ ต่อไปกลุ่มสีส้ม คือกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากที่สุด เป็นประเภทที่จ่ายได้บ้าง จ่ายไม่ได้บ้างประสบปัญหาได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐบาลถึงกระนั้น ก็ยังพยายาม จะประคับประคองจะพยายามดิ้นรนต่อสู้ นะครับมีหนี้ จะไม่จ่ายก็เกรงว่าจะเสียประวัติ กลัวว่าจะติดเครดิตบูโรกับเขาไปด้วย กลุ่มนี้เรียกว่าเป็นกลุ่ม ชีวิตต้องสู้ เพราะลุงตู่เป็นนายกต้องสู้ต่อไป ก็ฝากท่าน รัฐมนตรีท่าน นำเรียนท่านนายกด้วยว่า กลุ่มนี้น่าเห็นใจมาก ต้องสู้มาเจ็ดปี สู้มาตั้งแต่คสช.ยึดอำนาจ เข้ามาบริหารราชการ เกิดความเหลื่อมล้ำในระบบเศรษฐกิจไทย เจ้าสัวรายใหญ่ก็เจริญเติบโตเอานะครับ ค่าเช่าที่ดินต่างๆก็แพงขึ้นแพงขึ้นแต่พ่อค้าแม่ขาย คนตัวเล็กตัวน้อย ค้าขายยากลำบากรายได้ไม่พอ ยี่สิบสองพฤษภา ห้าเจ็ดท่านประธานครับ ทันทีที่ยึดอำนาจ ธนาคารก็เข้มงวดสินเชื่อโดยทันทีเช่นกัน นะครับนับตั้งแต่นั้นมาธุรกิจก็ลุ่มลุ่มดอนดอน มาตลอด ห้าหก ปี แต่พอมาเจอลุงตู่ล็อกดาวน์ นะครับเจอโควิดเข้าก็เลยจอดไม่ต้องแจวแล้วครับนะครับกลุ่มนี้ ก็เป็นกลุ่มที่น่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ กลุ่มสุดท้ายกลุ่มสีแดง กลุ่มนี้พัฒนาการมาจากกลุ่มสีส้ม ก็คือจอดจอดแจวแจวมาก่อนอยู่แล้วนะครับ จอดบ้างแจวบ้าง มานานแล้ว ก็เช่นกันมาเจอวิกฤตโควิดครั้งนี้เข้า ครับก็เลยกลายเป็นหนี้เสีย เป็น เอ็น พี แอล ของธนาคาร ไปแล้วนะครับ เรียนท่านประธานที่เคารพนะครับทั้งหมดสี่กลุ่มเขียวเหลืองส้มแดง ผมก็ไม่ทราบว่าผมจะขยายความแต่ละกลุ่มได้ตรงกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยของท่านหรือไม่ ไม่ทราบ และก่อนหน้านี้ ขออนุญาตท่านประธานเปิดหน้ากาก ท่านไม่ทักผมปิด ต่อ ก่อนหน้านี้ก็ได้ฟังทางธนาคารแห่งประเทศไทยท่านชี้แจงถึงหลักการแนวทางในการให้ความช่วยเหลือต่อทั้งสี่กลุ่มดังกล่าวนี้นะครับ ท่านบอกว่า รัฐมีทรัพยากรจำกัด นั่นหมายถึงมีเงินจำกัดนะครับ จึงจำเป็นต้องเลือกช่วยเฉพาะรายที่ยังคงมีศักยภาพอยู่ ยังสามารถไปต่อได้โดยไม่กลับมาเป็นหนี้เสีย ต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถช่วยได้ทั้งหมด ส่วนที่เป็นซอมบี้ภาษาการเงินนะครับซากศพผีดิบก็ต้องปล่อยไป ถ้าจะใช้งบประมาณ ของประเทศมาช่วยกับกรณีที่เสี่ยงก็อาจจะกลายเป็นภาระ ต่อภาษีประชาชนได้ ครับมันก็อันนี้พี่น้องประชาชน ฟังแล้วใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับก็คงจะต้องไปตามทวงกับ ท่านนายกประยุทธ์เอาเองหัวหน้าทีมเศรษฐกิจกันเองนะครับเพราะ ธนาคารประเทศไทยท่านมีหน้าที่รักษาเสถียรภาพในระบบการเงินของประเทศ ต้องช่วยให้ธนาคารพาณิชย์เกิดความมั่นคง ระบบการเงินของประเทศจึงจะมั่นคง ใช่ไหมครับธนาคารแห่งประเทศไทย คราวนี้มาดูมาตรการ ตามพระราชกำหนด ฉบับนี้ ให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจ ประกอบด้วยสองหมวด ในหมวดหนึ่งมาตราแปดมาตราแปด ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยให้ธนาคารพาณิชย์กู้เงิน สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับผมลองคิดคำนวณดู นะครับถ้าเงินหนึ่งล้านบาทจ่ายดอกเบี้ย จ่ายดอกเงินหนึ่งล้านบาทก็เท่ากับว่าจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่ากับปีละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งล้านจ่ายดอกเบี้ยร้อยเดียวนะครับ แล้วก็ให้ธนาคารพาณิชย์นำเงินเนี่ยไปปล่อยให้ลูกหนี้ที่ไม่เป็น เอ็น พี แอล ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลูกหนี้ที่เข้าเกณฑ์นี้ ก็จะเป็นลูกหนี้ในกลุ่มสีเหลือง ที่ผมว่ากับสีส้มอ่อนๆนะครับก็จะเข้าในกลุ่มนี้ได้นะครับ โดยที่ให้คิดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ค่าค้ำประกันเงินกู้ อีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับผ่านบสย ผมคำนวณแล้วนะครับ ก็เท่ากับเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย ต้องจ่ายดอกเบี้ยบวกค่าใช้จ่าย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ท่านประธานครับ เงินก้อนเดียวกันแท้ๆ ขนาดที่ธนาคารจ่ายดอกหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทแต่ประชาชนต้องจ่าย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท หรือ อาจจะจ่ายน้อยกว่านั้นเล็กน้อยนะครับเพราะว่าคลัง ชดเชยบ้างนิดหน่อยนะครับ ท่านประธานนี่เงินก้อนเดียวกันแท้ๆนะครับอ้าวก็ไม่เป็นไร มีก็ดีกว่าไม่มีนะครับก็ไม่ว่ากันยังไงยังไงครั้งนี้ก็จะได้ช่วย คนที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อในครั้งที่แล้วนะครับจะได้เข้าได้มากกว่า ครั้งที่แล้ว เพราะแบงก์ชาติท่านก็ผ่อนคลายมาตรการมากขึ้น คนที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการตามหมวดหนึ่งนี้ ก็ต้องไปทวงเอาจาก ท่านนายกกันเอาเองนะครับประชาชนไปทวงเองเพราะว่าธนาคารประเทศไทยต้องรักษาเสถียรภาพเพื่อธนาคารจะได้มั่นคง ท่านประธานที่เคารพครับ ต่อไปหมวดสอง การโอนทรัพย์ชำระหนี้ มาตรการนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นมาตรการที่ดี ก็คงจะมีลูกหนี้กลุ่มสีเหลือง และสีส้มอ่อนๆที่ผมว่า จำนวนหนึ่งที่เข้ามาร่วมได้นะครับส่วนจะมากจะน้อย ก็ดูต่อไป ส่วนใหญ่ ที่จะมาร่วม ก็คงจะเป็นลูกหนี้รายใหญ่พอสมควรเช่นธุรกิจโรงแรมเป็นต้น ก็ต้องยอมรับว่ากลุ่มโรงแรม และท่องเที่ยวเนี่ย ได้รับผลกระทบ อย่างมาก เมื่อเข้าโครงการพักพักทรัพย์พักหนี้นี้แล้วตามมาตรการนี้แล้ว ลูกหนี้ที่เคยต้องแบกรับภาระจ่ายต้นจ่ายดอก ก็โอนทรัพย์ไปให้เจ้าของหนี้ธนาคารโอนไปเลย ก็ไม่ต้องจ่ายเงินต้นอีกต่อไปนะครับไม่ต้องจ่ายเงินต้น ส่วนดอกเบี้ยก็ไม่มีแล้วไม่มี แต่ มีคำนิยามใหม่ ค่าเช่ามาแทน เปลี่ยนคำนิยามจากดอกเบี้ยมาเป็นค่าเช่าแทนถ้าจะทำธุรกิจต่อไป ก็ต้องจ่ายค่าเช่า ก็ผมก็คาดเลยนะครับว่าค่าเช่าเนี่ยก็คงประมาณ ไม่แตกต่างจากค่าดอกเบี้ยเท่าไหร่นักหรอก ผมคาดนะครับนี่ผมคาดเอง แต่ก็ยังดีนะครับที่ยังเปิดโอกาสให้เขาได้เช่าทรัพย์ของเขาเอง ที่วันนี้ไม่ใช่ของเขาแล้ว ได้มาทำธุรกิจต่อไป แล้วก็รอวัน ที่จะฟื้นตัวและถ่ายถอนคืน ภายในห้าปี เวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหกแป๊บเดียวก็จะหมดห้าปีนะครับท่านประธานที่เคารพครับ ปีนี้ เหลืออีกเจ็ดเดือน ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการ ท่านทั้งหลายท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าเจ็ดเดือนนี้ไม่เหลืออะไรหวังอะไรไม่ได้หรอกนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่า เจ้าของกิจการก็ยังคงจะเช่าธุรกิจ ที่เขาสร้างมากับมือเขาเองนะครับมาทำต่อเขาทิ้งไม่ลงหรอกครับ เขาสร้างมากับมือเพราะว่ามนุษย์ได้เกิดมาพร้อมกับความหวังหวังภาวนาให้ปีหน้า โควิดหมดไป โควิดไม่กลายพันธุ์อีกแล้ว หวังให้การท่องเที่ยวกลับฟื้นคืนมาเป็นปกติ แม้จะรู้ว่า ปีหน้ายังจะมีผู้ติดเชื้ออยู่ก็ตาม ปีหน้าอยากจะต้องฉีดวัคซีนกันต่อไปต่อไปทุกปีก็ตาม แต่ก็ยังหวังขอให้นักท่องเที่ยว อย่าได้กลัวตาย กลับมาเที่ยวประเทศไทยให้มากๆจะได้มีเงิน ไปไถ่ถอนสินทรัพย์ที่วางไว้ธนาคารได้ ท่านประธานครับ ผมว่ามันก็แปลกนะครับ เราไปซื้อสินทรัพย์ซื้อตึกเนี่ย เขามีแต่หักค่าเสื่อม นะครับยิ่งนานก็ยิ่งเสื่อมค่า แต่นี่กลับเพิ่มมูลค่า เป็นค่าดูแล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมูลค่าเป็นค่าดูแล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่ทราบว่าธนาคารไปดูแลอะไรนะครับ ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ายามค่าคนงานหรือยังไงถึงจะต้องมีค่าดูแล อันนี้ก็แปลกดี นะครับ คือ ถ้าหากเป็น ที่ว่างเปล่า ไม่ได้นำไปดำเนินการอะไรจะอ้างพอเป็นเหตุเป็นผลได้บ้างนิดหน่อยยังพอฟังได้ แต่นี่ ทั่วๆไป เรียกเก็บเงินเขาอย่างนี้ ผมคิดว่ามันก็ไม่ต่างจากค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่ง นักธุรกิจทั่วไปเขาเรียกว่าค่าแปะเจี๊ยะ นะครับ ชาวบ้านร้านตลาดเขาเรียกค่าเก๋าเจี๊ยะ ท่าน รัฐมนตรีคลังท่านว่าไหมครับ ผมคิดว่าท่านน่าจะเห็นด้วยกับผมนะท่านประธานครับตามหมวดสองนี้ธนาคารประเทศไทยจะให้ธนาคารพาณิชย์กู้หนึ่งแสนล้าน บาทดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน โดยให้ธนาคารตกลงกับลูกหนี้ตีราคา หลักประกันตกลงกันเอง โอนทรัพย์ให้ธนาคารไปก่อนและเปิดโอกาสให้ลูกหนี้ได้ซื้อคืนภายในห้าปี โดยคิดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ร้อยละสองในสองปีแรก และไม่เกินร้อยละห้า เฉลี่ยตลอดอายุสัญญา ห้าปี สอง ร้อยละห้าเฉลี่ยตลอดอายุสัญญา แต่ทั้งหมดก็ไม่เกินห้าปีก็ถูกต้องนะครับ ผมเองก็อยากใคร่ขอถามเรียนถาม ท่านรัฐมนตรีหรือธนาคารประเทศไทยนะครับทำไมท่านต้องใช้คำว่าโดยเฉลี่ย เพราะอะไรต้องโดยเฉลี่ย นั่นหมายความว่าหลังสองปีแล้ว ท่านจะคิดเป็นร้อยละห้า แล้วต่อไปจะแปดจะเก้าก็ยังได้เพราะยังเฉลี่ยอยู่ในห้า เพราะอะไร หรือว่าท่านเผื่อ เผื่อไม้เรียว ให้ธนาคารพาณิชย์ ไปบริหารหนี้ อย่างนั้นหรือครับ หรืออย่างไร ครับท่านประธานธนาคารประเทศไทยจะให้ธนาคารพาณิชย์กู้ยืมเงิน ตามจำนวนที่ตกลงได้ทำธุรกรรมกันไว้กับลูกหนี้โดยคิดดอกเบี้ยตามที่ว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั้น ท่านประธานครับ ผมก็ลองคำนวณดู นะครับ สมมุติว่าตกลงโอนทรัพย์กันในราคาหนึ่งร้อยล้าน ธนาคารก็จะได้เงินกู้พิเศษหนึ่งร้อยล้านเนี้ยในดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็เท่ากับธนาคารเสียดอกเบี้ยปีละ หนึ่งหมื่น บาท คิดแล้วตกเดือนละแปดร้อยสามสิบสาม บาทจากเงินหนึ่งร้อยล้านนะครับผมไม่ทราบผมคิดถูกหรือเปล่านะครับผิดก็ทักท้วงได้นะครับส่วนลูกค้า ยอดเงินหนึ่งร้อยล้านบาทลูกค้าต้องจ่ายอะไรบ้าง ผมขอใช้เวลาผมต่อเลยนะครับในพรรคผมนะครับ จ่ายค่าดูแลทรัพย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตกเดือนละ แปดหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท และจะต้องจ่ายค่าเช่า วงเล็บผมวงเล็บนะครับ เสมือนค่าดอกเบี้ยนั่นแหละ ผมคาดว่า ค่าเช่าก็คงประมาณค่าดอกเบี้ย สมมุติว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตกเดือนละ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาทรวมแล้วทั้งหมดก็ตกเดือนละ ห้าแสน บาท ท่านประธานครับนี่เงินก้อนเดียวกันแท้ๆนะครับในขณะที่ธนาคารพาณิชย์จ่ายดอกเบี้ยเดือนละแปดร้อยสามสิบสามบาทแต่ลูกหนี้ต้องจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ ห้าแสน บาท หรือว่าหรือแม้ว่านะครับผมอาจจะคิดผิด ธนาคารพาณิชย์อาจจะให้จ่ายเป็นขั้นบันได ปีแรกถูกปีหลังแพง เช่น สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับก็ว่าไป แต่ยังไงก็ตาม ก็ยังเป็นเงินหลายแสนบาทต่อเดือนวันวันยังค่ำนะครับเมื่อเทียบกับจำนวนเงินของ ธนาคารที่จ่ายเพียง แปดร้อยสามสิบสาม บาทต่อเดือน ท่านประธานครับนี่เงินก้อนเดียวกันนะครับ ขอเรียนถาม ท่านรัฐมนตรี และธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ในเมื่อท่านให้ธนาคารกู้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำไมท่านไม่กำหนดค่าเช่าไปเลยจะให้ธนาคารกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอไหม หรือว่าจะต้อง สองเปอร์เซ็นต์ เขามีต้นทุนที่แน่ชัดแล้วคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จริง ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก้อนนี้เนี่ย ธนาคารพาณิชย์เอาไปหาประโยชน์กำไรได้อยู่แล้วจะกินกันสองทางสามทางจะไม่จุกตายกันเหรอ เอาทั้งค่าเช่าเอาทั้งค่าดูแลทรัพย์ ธุรกิจชาวบ้านเขาเสียหายยันย่อยยับ แต่ธนาคารยังคงกำไรกันมหาศาลเห็นประกาศตัวเลขไหมจ่ายปันผลหุ้นละหลายบาท ทั้งที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านเอาเงินภาษีประชาชน เข้าไปช่วยแก้ปัญหาหนี้เสีย ให้ธนาคารพาณิชย์ รีดเลือดจากปูเพื่อเสถียรภาพทางการเงินของประเทศ เพื่อความมั่นคงของระบบธนาคารใช่ไหมใช่อย่าบอกว่าไม่ใช่ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับ ผมคิดว่า พระราชกำหนดนี้ ยังขาดไปหนึ่งหมวดอีกหมวดหนึ่ง ควรจะเติมหมวดที่สาม หมวดที่ว่าด้วยการช่วยเหลือลูกหนี้ในกลุ่มสีส้ม และสีแดงที่ผมกล่าวมา ที่ผม ได้กราบเรียนท่านประธานไว้ในเบื้องต้นไปแล้วนะครับ แต่การที่ จะมีหมวดนี้ได้นั้น ธนาคารแห่งประเทศไทยท่านต้องเข้าใจประชาชน ที่เป็นผู้ประกอบการเสียก่อนว่า ในภาวะ ที่บ้านเมืองประสบ ภัยพิบัตินี้ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ประชาชนเขาไม่ใช่ข้าราชการ ไม่ใช่มนุษย์เงินเดือน เขาทำมาหากินไม่ได้มาแล้วทั้งปี ปีที่แล้วก็ทั้งปีเขาขาดทุนย่อยยับ มาตั้งแต่การระบาด ของโควิดรอบแรกแล้ว จากการที่ท่านนายกท่าน overreact ทำเกินกว่าเหตุ สั่งล็อกดาวน์ทั้งประเทศเป็นเวลานานๆหลายเดือน ทั้งที่ไม่พบผู้ติดเชื้อ นะครับ ผู้ประกอบการเหล่านี้เขาขาดทุนขาดทุนย่อยยับนะครับแล้วก็ยังมาซ้ำเติมเพิ่มเติม ในการระบาดของรอบสองและรอบสามนี้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่าน รัฐมนตรีครับ ฝากถึงท่านนายกด้วยท่านคิดว่า พวกเขาจะอยู่ได้ยังไงมาจนถึงทุกวันนี้ เขาจะอยู่ได้ยังไง ถ้าไม่ใช่เพราะการกู้ยืมหนี้สินกู้ยืมเงิน มาจ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าวัตถุดิบ ค่าพนักงาน เขาต้องเป็นหนี้แน่นอน สิ่งที่ท่านต้องทำคือเพิ่มเติมหมวดสาม หมวดที่บอกว่า จะให้เงินชดเชยสำหรับผู้ประกอบการ กิจการ SME เพื่อจ่ายค่าเช่าจ่ายค่าเงินเดือน ค่าพนักงาน เพื่อประคับประคองทุกชีวิตที่เกี่ยวข้องกับเขา ให้สามารถมี ชีวิตที่จะดำเนินอยู่ได้ต่อไป ในระหว่างที่รัฐบาลยังกำลังงมหาวัคซีนมาฉีดให้คนไทยอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านประธานครับเงินชดเชยนี้เป็นสิ่งจำเป็น และเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้วัคซีนนะครับ เวลานี้ นี่คือ การรักษาชีวิตคน วันที่ท่านนายกท่านบอกให้เขาเสียสละ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านนายกท่านต้องดูแลชีวิตเขาด้วยนะครับ ท้ายนี้ผมใคร่ขอเรียน ขอเรียกร้องไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับขอให้หยุดมอง SME สีส้มสีแดงเป็นซอมบี้ เพราะว่า ทุกคน ล้วนเสียสละอยู่บ้านหยุดเชื่อเพื่อชาติให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ เป็นที่ภูมิใจนักภูมิใจหนา ว่าแก้ปัญหาโควิดได้ดีที่สุดในโลก แม้จะเป็นเพียงภาพลวงตาก็ตาม แต่ก็เป็นต้นทุนชีวิต ที่รัฐบาลจะต้องรับผิดชอบนะครับ ผมขอฝากความคิดเห็นนี้ ไปยัง ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทย และได้กรุณานำไปพิจารณา ด้วยครับกราบขอบคุณท่านประธานและกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีและธนาคารแห่งประเทศไทยขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ